สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทัวร์วัดปลูกศรัทธาหรือวัดสี่กันนะครับ โอเค ตามมากันเลย
วัดปลูกศรัทธาสร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2388 โดยมีนายไสวและชาวจีนชื่อว่านายโป ได้เป็นคนสร้างวัดวัดนี้ ตั้งอยู่ในแขวงลาดกระบัง เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพมหานคร
นะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับ คืออุโบสถนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นของวัดก็คือยักษ์สองท่านนะครับ ก็คือท้าววิรูปักษ์กับท้าววิรูหกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปทัวร์ข้างบนนะครับผม ขอบคุณครับ
เนื่องจากวัดตั้งอยู่ปากคลองสี่ ชาวบ้านจึงนิยมเรียกว่าวัดสี่ ต่อมาได้เปลี่ยนมาเป็นวัดปลูกศรัทธา วัดนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2554
เลยครับคุณป้าชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าชื่อนวรัตน์ศรีจาดป้าเป็นประธานชุมชนมิตรปลูกศรัทธาที่นี่
ครับผม
โอเค
พอดีผมอยากจะมาสอบถามว่าปกติคนมาทำบุญเยอะไหมครับ
ทำบุญเยอะมากลูก เพราะว่านี่มันเป็นวัดเก่าแก่วัดตั้งแต่รุ่นสมัยหลวงปู่ฉ่ำ
ครับ
เป็นองค์แรกแล้วมาหลวงพ่อมาลัยฐานยุโตแล้วก็มาหลวงพ่อพระมหาสมบัติฐานปัญโยนี่
มีที่แนะนำให้ที่วัดที่อยากแนะนำไหมครับสถานที่ในวัด
ที่โบสถ์เนี่ยค่ะลูกโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ใหม่ สร้างเมื่อปี 2555
ครับผม
โบสถ์เนี้ยแล้วก็มีโบสถ์เก่าอยู่โบสถ์เล็กตรงนู้น อันนั้นนานมากหลายหลายหลายสมัยเลยแหละ เพราะวัดนี้วัดที่เก่าแก่มาก
ครับผม ครับผม
ใช่
แสดงว่าวัดนี้ก็แบบอยู่มานานเลยใช่ไหมครับ
นานมากนานมากลูก
ใช่ครับก็แบบมีผู้คนมาเข้ามา
ใช่
กราบไหว้ตลอดใช่ไหมครับ
มีใช่กราบไหว้ตลอด แล้วจะมีพวกนักศึกษาเนี่ยเขาจะมาเวียนเทียนเวลามีเทศกาลอะไรใหญ่ๆก็นักศึกษาก็จะมาที่นี่ตลอด
ใช่
มีเวียนเทียนมีลอยกระทงเนี่ยเขาจะมาเพราะที่นี่เขาทำกระทงขายพระอาจารย์ให้ทำกระทงกะลา ขายแบบเอาก็เงินเข้าวัด
ครับผม
จ้า
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
จ้าจ้า